สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็มารับหนูดี หนูดีมาแล้ว หนูดีเลิกเรียนแล้วค่ะ วันนี้ป๊าป๊าไม่อยู่ป๊าป๊าไปทำธุระป๊าไปทำงานที่อุดรค่ะ เราก็เลยต้องนั่งแก๊ปคาร์กลับกันสองแม่ลูกใช่ไหมคะ นู่นด้านหลังก็จะเป็นโรงเรียนหนูดีค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งรอแก๊ปมารับ หนูดีดีใจมากได้นั่งแก๊ปครั้งแรก <laughs> ใช่ไหมคะ
ในชีวิต
ใช่ไหมคะ ดีใจมากค่ะ
วี
เขาจะแบบตื่นเต้นไง ได้นั่งรถ ได้นั่งรถแกร็บคาร์ใช่ไหมคะ ตื่นเต้น <chuckles> วันนี้หนูดีเรียนสนุกไหมคะ
ไม่
เอ้าทำไมล่ะ
เกือบได้ homework
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเพื่อนชวน
เพื่อนชวนคุย คือคุณครูเคยบอกแม่ว่าถ้านั่งข้างหน้าต้องตั้งใจเรียน
หนูนั่งข้างหน้า
ต้องตั้งใจแล้วไม่งั้นครูจะให้ไปนั่งหลังสุดนะ
แต่หนูไม่ได้เปลี่ยนที่นั่งเลยนะ
เหรอ
ตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี้ยหนูยังไม่ได้เปลี่ยนที่นั่งเลย
อืม ตอนนี้เราก็นั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมล์ รอแก๊ปมารับ สองสาวสองแม่ลูก <laughs>
วัน
จริงๆ ตรงนี้ก็มีรถเมล์นะ แต่ว่ามันไม่ผ่านบ้านเรา ไปบขส.ไปตลาดแฟรี่โน่นท่าน เนี่ย อ๋อ เราก็เลยต้องนั่งแก๊ปค่ะทุกคน ตอนนี้หน้าโรงเรียนก็ เงียบมาก ไม่มีรถแล้ว ไม่มีเด็กนักเรียนแล้ว เขากลับกันหมดแล้ว นู่นตึกสีฟ้าก็จะเป็นอนุบาลขอนแก่น เนี่ยค่ะ อันนี้ตึกสีเขียวก็จะเป็นสนามบิน English Program เนี่ยค่ะ ก็หน้าโรงเรียน อันนี้คือเป็นด้านหลังโรงเรียน ไม่มีรถละ ดูสิ เราก็อยู่กันสองแม่ลูกรอรถ <laughs> เพราะว่าแถวนี้ถ้าโรงเรียนเลิกใหม่ๆนะ รถติดมาก แก๊ปก็ไม่อยากเข้ามารับหรอกค่ะ เราก็ต้องรอให้รถมันซาก่อนเนาะ โอเค เมื่อไหร่จะมาเนาะรถ วันนี้ก็เต้นรอรถ
กาบิกาบิกาบิ
<laughs> เต้นรอรถมารับเราใช่ไหมคะ หนูดีเต้นรอละ อ่ะเต้นเพลงอะไรคะ ขอเพลงหนึ่ง เลยค่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะเรื่องหนูว่าไอ้จ๊ามึงนั้นมีคนได้แค่มีคนเฟฟมีคนจับจับแล้วพี่จะไงดีคะถ้าหนู จะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๋า จ๋าของแท้จ๋าของแท้จ๋าของจริงจ๋าของแท้ลืมแล้ว
<laughs> <laughs> สนุกสนาน รอรถ <laughs> หนูดีเราจะได้กลับบ้านกันไหมเนี่ย แก๊ปยังไม่มารับเราเลยเนี่ย
ไม่น่าได้กลับ
ทุกคนไม่เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อน เดี๋ยวคุณแม่ลองดูรถอีกคันใหม่ดูสิ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสายบัวสอนไทยสอนสายบัวสวยๆเอามันยาวไป หนึ่ง สอง สาม โอ้ย